สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผู้การอู๊ดอีกแล้วนะครับฟอร์ดพระราม 5 ครับ วันนี้ก็มีโปรดีๆ มามอบให้กับลูกค้าอีกหนึ่งคันฮะเป็นรุ่น X Hammer นะฮะโปรดีๆก็คือวันนี้โปรดาวน์39,000พร้อมแต่งครับ มาดูรถได้เลยครับอาจิสวยไหมคันนี้
คันนี้สวยนะ แต่เสริมพี่อู๊ดนิดนึง คันนี้ไม่ใช่แค่ X Hammer อย่างเดียว เป็นในรุ่น XLS 4 ประตูเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบด้วย
ราคา
แรงม้าอยู่ที่
เท่าไหร่
170 แรงม้าราคาไม่แพงนะ
ราคาแพงไหม
เพราะว่าเขาบวกลบคูณหารมาให้แล้ว แล้วที่สำคัญเลยผ่อนในนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์แต่งเพิ่มนั่นเองค่ะ
เพิ่มเติมไม่ต้องซื้อเนาะ
ไม่ต้องซื้อ
โอเค
ราคาอยู่ที่
909,000 บาทครับ
ราคา 99,000 บาท
พร้อมชุดแต่งเลย
เมื่อกี้พี่อู๊ดบอกว่าใช้เงินออกรถ
ถ้าเกิดโปรตอนนี้ ติดต่อผู้การอูนะ39,000ครับ แต่งให้แบบนี้หล่อๆแบบนี้ได้เลยครับ นะ
ได้อาชีพไหนบ้าง
ทุกอาชีพถ้าเกิดผ่านตามแคมเปญ จบเงื่อนไขแค่นี้ถ้าเกิดผ่านนะ ตามแคมเปญเราจัดให้อยู่แล้วครับ
แล้วข้างหน้ามีอะไรเด่นบ้างคะพี่อู๊ด
ด้านหน้าจุดเด่นของเขาคือตัวกระจังหน้าเลยจะมาในส่วนของแต่งมาจากโรงงานนะครับ Ford FORD โลโก้ตัวนี้มาจากโรงงานเท่านั้นนะครับ ด้านนอกไม่มีแต่งขายนะครับ ต้องติดต่อที่ Ford เราเท่านั้นเลยนะฮะ
แล้วนอกจากนี้ ไฟหน้าก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะเพราะว่าไฟหน้าเป็นแบบ
ใช่ LED
LED แล้วก็ไฟ daytime แบบ LED
พร้อมกับ เป็นนี่ไลท์เป็นตัว C Cam นะฮะส่วนด้านหน้าฝากระโปรงก็จะมีคำว่า Ranger มาให้ด้วยนะครับ
ตัวครอบนี้ให้มาจาก
แถมให้ต่างหาก
อ๋อแถมให้ต่างหากด้วย
ใช่ ต่างหากเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
ด้านข้างก็จะมีในส่วนของตัวแถมโปรเลยครับแม็กขอบ 20 นิ้ว พร้อมกับยาง all terrain นะฮะเป็นยางของซูแม็กนะครับพร้อมโปรให้แบบนี้เลยนะฮะ
อันนี้
ซุ้มล้อก็เหมือนกัน
เราเปลี่ยนให้ลูกค้าใช่ไหมคะ
ซุ้มล้อบทที่จะมาจากโรงงานครับยกเว้นแม็กอย่างเดียวแม็กจะติดตั้งให้ต่างหากแต่ว่าซุ้มล้อที่เราเห็นแบบนี้นะครับชุดแต่งแบบนี้ก็คือจะแต่งมาให้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะ
ล้อเดิมจะไม่ใช่20นะคะล้อเดิมไม่ใช่ 20เป็นขอบ17ไปกันต่อเลยค่ะกับกระจกมองข้างหรือว่าด้านข้างของตัวรถมีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมบ้าง
ใช่ล้อเดินขอบ 17 นิ้ว ด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างจะมีกระจกจะเป็นเดิมๆนะฮะแต่ว่าด้านข้างมือจับเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวกันรอยใส่ให้เพิ่มเติมเข้ามาต่างหากนะครับ ด้านหลังด้านข้างก็จะมีในส่วนของตัว roll bar ชิ้นนี้สำคัญมากเป็นของ Hamer เลยนะครับมาจากโรงงานนะครับไม่ได้สั่งแต่งจากด้านนอกหรือ subcontract นะครับเหมือนกันราวหลังคาด้านบนเหมือนกันครับก็จะมาจากโรงงานทั้งหมดเลยฮะ นะครับ
จุได้45กิโลค่ะ
ได้เลย ที่เห็นนี้ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง
มันอยู่ในราคาตัวรถแล้วค่ะอยู่ที่
ถูกต้องครับ
99,000 บาทค่ะใครสนใจก็สามารถติดต่อกับ
ผู้การอู๊ดครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0975459889 ครับ พบเจอได้ที่ Ford RMA สาขาพระราม 5 นะครับ
ใครสนใจก็ติดต่อพี่อู๊ดได้เลยค่ะไม่ใช่มีแค่ Ranger X Hammer อย่างเดียวเท่านั้นค่ะยังมีในรุ่นอื่นๆอีกด้วย
มีหลายรุ่น ให้ลูกค้ามาชมมาทดลองขับได้ฮะ ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้ช่องทางตามที่ผู้การอู๊ดได้เลย
ทั้ง YouTube แล้วก็ทางเพจในของสุนทรรถป้ายแดงครับผู้การอู๊ดครับแล้วก็พร้อมเบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งค่ะ
อีกรอบนึงก็เบอร์โทร 0975459889 ครับ